คิ้วด้วยกันพูดกันรู้เรื่อง
นี่มาติดตามหนังสือใช่ไหม
ยื่นหนังสือด้วยเราจะสอบถามข้อมูลด้วย ยื่นหนังสือเพิ่มเติมเพราะเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาบางส่วน
นะยื่น แล้วก็หนังสือได้ตอบที่ไปเนาะหนังสือ
นะ
ฉบับนั้นนะที่ขอเอกสาร
อืม
ที่บอกว่า25ถนนเทียมเรา
อืมได้ยังอ่ะ
กำลังพิมพ์อยู่
แล้วถ้านายกไม่มาตอบคำถามนี่มันจะเกิดความเสียหายกับนายกเองนะถ้านายกไม่มาให้ความกระจ่างเนี่ย
ก็สันนิษฐานไปต่างๆนานาอันนี้หนังสือแล้วอันนี้ตอบรับ
จะหลบหน้าหลบตากันทำไม
บ้านเดียวกัน
เวลาหาเสียงก็ไปหาเสียงประชาชนแต่เวลาประชาชนมาหาไม่มาหามาหาประชาชนมันยังไงวะ
มันแบบไหนเนาะ
เออ
ผมกับเพื่อนรักกับแกนี่แหละ
เป็นยังไง เออ
คิดเอาเองเนาะการมันแบบไหน
คนบ้านเดียวกัน
เออ
เวลาไปหาเสียงนี่ไหว้ทุกบ้านเลย
อืม เออหาเสียงกับประชาชนได้แต่เวลาประชาชนมาหาไม่นั่น
ก็ตามยอมรับ
ลักษณะไหนเนี่ย
อันนี้เนาะอันนี้เซ็นรับแล้วก็
อืม
ท่านประหลาดฟังพวกพี่ไหมนี่
ฟังสิ
เออ
ว่าอยากพบนายก
เออ
โทรตามให้หน่อยสิครับ
เพราะว่า
ก็มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
โอ้ประหลาดเป็นเบอร์นายกมันแย่แล้วปาติโ
ปาติโท มันจะ
เอางี้แล้วกัน
ต
ไหวไหม
เนาะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไหม
โทรตามมาเถอะครับให้เกียรติ
ไปราชการหรือไปไหนเอ้า
ไม่รู้แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันไม่เจอ
แล้วไม่มาทำงานเนี่ย ฮะ โอ้โห
โอ้วันนี้งั้นเดี๋ยวต้องกินข้าวเที่ยงเฮ้ยวันนี้ต้องกินข้าวเที่ยงก็นี่แหละ
ถาม ใครใครก็ไม่รู้ว่านายกอยู่ไม่อยู่ เออสงสัย มันยังไงกัน คนที่จะตอบเรื่องข้อมูลที่จะถามเนี่ยคือนายกนะ
คือนายก
ปลัดตอบเองได้ไหมล่ะตอบแทนแล้วปลัดต้องรับผิดชอบนะคำตอบนะ
เออ เพราะทุกเอกสารทุกตัวมันน่าจะอยู่นี่นะ
ต้องมีโทรศัพท์